สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับผมบอน onlyb เหมือนเดิมนะครับผมก็วันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตฉุกเฉินกันนะครับตอนนี้มันมีอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบอยู่ๆก็มานะครับผมเป็นอัปเดตด่วนละกันนะทุกคนตอนนี้นะครับอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับก็จะมีหลักๆเนี่ยก็คือตัวเป็น XP นะครับ Dungeon Update นะครับผมก็คือเขาจะบอกไว้นะครับว่าจะมีอัปเดตเนี่ย จะมี dungeon นะครับ2แบบนะครับที่ได้ EXP นะครับก็คือจะเป็น dungeon ปกตินะครับแล้วก็เป็น dungeon ที่เป็นหอคอยร้อยชั้นของเรานั่นเองนะครับส่วนการให้ EXP เนี่ยนะครับ dungeon แต่ละ dungeon เนี่ยจะให้ EXP ตาม rank นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ด้านขวามือนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็มันจะเป็น rank E นะครับจะให้ 10 EXP นะครับแล้วก็ rank D เนี่ยจะให้ 20 นะครับแล้วก็ตามลำดับขึ้นแต่ละ 10 ไปเรื่อยนะครับจนถึง SS นะที่ให้อยู่ที่ 70 นะครับผมส่วนอีกอันนึงที่เป็น Special นะครับ Special Dungeon เนี่ยก็จะมีพวกDouble Dungeon ใช่ไหม Dungeon ก็คือ Double Dungeon เนี่ยจะให้ EXP คูณ 3 นะครับเท่ากับว่าถ้าเราเข้าที่ rank SS เนี่ยเราจะได้ถึง 210 นะครับในการเคลียร์ dungeon 1 ครั้งนั่นเองนะครับ อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็น Red Dungeon นะครับ Red Dungeon เนี่ยให้อยู่ที่คูณ 5 นะครับซึ่งถ้าเราเข้า rank SS นะครับก็เท่ากับว่าเราจะได้ EXP อยู่ที่ 350 นะครับทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับ rank SS อย่างเดียวนะทุกคนแต่ rank อื่นก็ลองไปคูณดูเอานะครับว่าได้เท่าไหร่แต่ถ้าถามผมส่วนตัวคือโคตรเยอะนะครับเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้เก็บเลยนะครับยังไม่ได้เก็บเลยยังเป็น1อยู่เลยนะทุกคนยังไม่ได้ใช้ด้วยนะแต่ว่าก็ถือว่าดีนะครับผมก็จะได้เก็บเลเวลแบบรัวๆนะครับ แล้วก็จะมี part แล้วก็การ ซ่อมแซมต่างๆนะครับเขาก็จะทำให้นะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือตอนนี้นะครับการที่เราจะ เขาเรียกว่าเพิ่มเลเวลของเงานะครับปกติเนี่ยนะครับเงาเนี่ยอย่างผมยกตัวอย่างนะครับก็คือเงา rank A rank S นะครับที่ผมจำได้นะเลเวลมันจะอยู่ที่200นะครับ มันจะตันที่200นะครับถ้าเราอยู่ที่ rank ตั้งแต่ E ถึง B เนี่ยจะอยู่ที่แค่200นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ย ตั้งเราเป็น rank A ขึ้นไปนะครับมันก็จะเพิ่มตามดับไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูข้อมูลในด้านขวามือนะครับผมก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับคือ rank A เนี่ยจะบวก5เลเวลนะครับ ก็อย่างตัวเนี้ยสมมติเป็น S ใช่ไหมอ่ะ เวลอยู่ที่200นะครับมันก็ตีได้เท่านี้นะครับพอมันอยู่ที่205เนี่ยนะครับมันก็จะตีได้เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะ สังเกตนะครับเมื่อกี้200อยู่ที่1.48 นะครับ 1.48 พอเราเพิ่มเป็น205นะครับ จาก 1.48 คือเพิ่มมาเกือบเท่าตัวเอาจริงนะครับแล้วก็พอตอนนี้ผม rank S พัทใช่ไหมครับมันจะเพิ่มอยู่ที่60เลเวลนะครับซึ่งทำให้ตัวเนี้ย พอเรากดตันนะครับอยู่ที่260นั่นเองนะครับจากตอนแรกเนี่ยที่ rank S เฉยๆนะ อยู่ที่ 1.45 ใช่ไหมเมื่อกี้เพิ่มเป็น 22.81 ทีนะครับ ก็คือแรงโคตรๆนั่นเองทุกคนแรงมากๆนะแรงจริงนะครับ ก็คือเพิ่มมาเยอะนะครับ พอเวลมัน up ขึ้นเพิ่มขึ้นมันก็จะเก่งตามเราขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ยังไม่รวมการที่มันบวกตรงนี้ให้อีกนะครับผมก็บอกเลยว่าดีจริงนะครับ ก็ตอนนี้เขาจะมีตารางขึ้นมาให้แล้วนะครับ อย่างที่ผมเปิดให้ดูนะทุกคนนะครับ แล้วก็จะมีพวก game pass ใหม่ๆมาด้วยนะครับ ประมาณ3 game pass นะทุกคนก็คือเป็น game pass ตัวนี้นะครับ ผมขึ้นให้นะ ก็คือจะมีการซื้อ เรียกอะไร powder นะครับไอเศษของเราเนี่ยนะครับ มันได้แล้วนะครับ ก็คือซื้อราคา 249 Robux หรือตั๋วนะครับ ก็คือจะได้ 300 common นะครับ แล้วก็ 200 rare นะครับ แล้วก็ 150 legendary นะครับ ในราคา 249 นั่นเองนะครับ เอาเป็นตั๋วดีกว่านะ ตั๋วมัน <laughs> ดูแบบไม่เปลืองเงินนะครับ แต่ใครที่แบบเหลือๆนะครับ จะเป็น Robux ก็ได้นะครับ อีก part หนึ่งที่มาใหม่นะครับ ก็คือตัวเนี้ยเป็นตัวขาย potion นะครับ ก็คือถ้าผมเดาไม่ผิดเนี่ย ผมคิดว่าเขาน่าจะให้อย่างละ 2 อันนะครับ ใน 3 potion เนี่ย มันจะได้ 3 potion เลยนะทุกคน แต่ว่าจะได้ 2 อันนั่นเองนะครับ อย่างละ 2 อัน เท่ากับว่าปกติเนี่ย potion แต่ละอันเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่39 กับ 49 ใช่ไหม ถ้าลองคำนวณแบบหยาบๆเลยอะ39 คูณ 6 นะครับ จะได้ที่ 200 234อ่ะ234 นะ แต่นี้เป็น 299 เอ้า <laughs> เราคุ้มตรงไหนเนี่ยทำไมมันดูไม่ค่อยคุ้ม หรือว่าจะให้กดแบบเป็นฉุกเฉินหรือเปล่าแต่ผมไม่มั่นใจว่ามันได้กี่อันนะทุกคนลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ว่าจะได้กี่อันนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะได้แค่2นะครับ อันนี้ก็เป็นการซื้อ potion เหมือนแบบเป็น potion แบบกลุ่มปะนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันก็มี potion ที่ขายอยู่แล้วนะ แต่อาจจะมี potion พิเศษหรือเปล่า ไม่มั่นใจ อันนี้ไม่มั่นใจจริงนะครับ ผมก็ยังงงๆอยู่ เพราะว่าที่ได้แน่ๆเนี่ยมันได้ EXP ละ1ใช่ปะอันเนี้ย อันนี้ก็คือตัวนี้นะครับ ไอ้บูรยมณีนะครับ1อันแน่นอนนะ แล้วก็อีก2อันเนี่ยมันเป็นอะไรอ่ะ <laughs> สีม่วงกับสีส้มอ่ะ สีม่วงมันคืออันไหนวะ กับสีส้มอะครับ สีส้มผมไม่แน่ใจว่าไหนเหมือนกันนะ ผมก็ไม่เคยมีเหมือนกันอะ ไม่เคยเห็นเลยนะ อยากจะลองซื้อเหมือนกันแต่ราคาแรงเหลือเกินนะครับ ก็ข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ คืออันนี้ผมก็ยังงงๆนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะเป็น potion พิเศษหรือเปล่าไอ้2อันเนี้ยนะครับ แต่อันเนี้ยก็อย่างที่เราเห็นครับ เป็นอัญมณีนะ อีก2อันผมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับ เขาก็ไม่ได้บอกในนี้นะครับ ว่าได้อะไร แต่เขาแค่บอกว่ามันเป็นแบบการ mix all potion อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ที่ก็น่าจะน่าตื่นเต้นพอสมควรนะ ก็คือตัวสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับ ซึ่งมันจะเราซื้อจะได้2ตัวนะครับ จะเป็นตัวแม่กับตัวลูกนะครับ เนี่ยส่วนตัวพ่อเนี่ยผมรู้นะ ผมมีนะครับ ก็คือตัวนี้แหละที่มันแจกนะ <laughs> ที่มันแจกเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ แต่ตัวเนี้ยที่ AFK ได้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวพ่อนะครับ อีก2ตัวเนี่ยเป็นตัวลูกนะครับ ก็อย่างตัวแม่นะครับ จะความเร็วอยู่ที่ 150 นะครับ แต่จะเป็นตัวที่วิ่งพื้นนะครับ ส่วนตัวลูกตัวเล็กเนี่ยนะครับ ก็น่ารักเชียร์นะครับ ตัวน้อยๆ แต่ว่าวิ่งได้ความเร็วอยู่ที่ 185 นะครับ ซึ่งเป็นตัวบินนะครับ เป็นตัวที่ผมว่าผมอยากได้เลย ผมเก็บเงินซื้ออยู่เนี่ยนะครับ ผมเก็บตั๋วซื้ออยู่เนี่ย ตอนนี้ยังไม่ครบนะ <laughs> แต่ว่ากำลังจะได้แล้วนะครับ ผมกำลังจะได้แล้วนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าอันเนี้ยคือเฟี้ยวสุดนะครับ ก็คือการเปลี่ยน skin นะครับ การเปลี่ยน skin ปกติเนี่ย เราจะเปลี่ยนได้แค่ตัวละครพวกนี้ใช่ไหมนะครับ เราจะไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้เลยนะครับ เปลี่ยนตัวเรานะครับ แต่ว่าตอนเนี้ย เราสามารถเปลี่ยนตัวเราได้แล้วนะครับ สมมุติว่าผมตัวนี้ใช่ไหมผมอยากจะเปลี่ยน เป็นแชงคูดก็ได้นะครับผมอยากเป็นแชงคูดนะ ผมก็เสียไป10 ticket นะครับ ปุ๊บผมตั้งปุ๊บผมก็จะเป็นแชงคูดนะครับไป เท่เลยนะครับ เท่เลย หรือว่าเราอยากจะเป็นนี่น้องคนนี้นะครับ ผมก็จะสลับได้นะครับ การออกก็เหมือนเดิมนะทุกคนก็คือการเอา skin ออกเนี่ยก็เหมือนเดิมที่ผมเคยสอนไปนะครับ ก็คือกดที่เนี้ยแล้วกดนี้ แล้วก็กดที่ตัวเราเนี่ยแหละนะครับ มันก็จะออก อ่ะมาเอาออกดีกว่า อุ้ยเอากดผิด เรื่อยไปเรื่อยจริงนะครับอ่ะผู้เล่นนะครับ Shadow เอ้ยมันไม่มีให้กดตัวเราอะเอาเราออกไงพ่อ อ๋อ reset กด reset ได้เลยนะครับอ่ะ reset เป็นตัวเราดีกว่านะครับ แล้วก็อันนี้เอาเป็นตัวนี้ดีกว่าเท่นะครับ อ่ะตั้งค่าไปเป็นตัวนี้เห็นไหมเราก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ แต่ว่าจริงๆเนี่ย การตั้ง skin ตัวละครเนี่ยนะครับ มันดีสำหรับคนที่ไม่มี skin แต่งตัวเหมือนผมเนี่ยผมไม่ค่อยมี skin แต่งตัวนะครับไม่มีเสื้อผ้าใส่เนี่ย ผมว่าอันเนี้ยก็คือโอเคเลยนะครับทำให้ผมแบบดูเท่ขึ้นดูอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่มีการเสื้อผ้าแต่งตัวเยอะๆเนี่ย ผมว่าอันนี้ก็เฉยๆนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะลองแบบอยากจะลองเป็นเบลุไหมอยากลองเกิดเป็นเบลุแทนอะไรเงี้ยนะครับ อยากเป็นแชงคูดอะไรเงี้ยนะครับ เอ้ยแชงคูดอันนี้มันอะไร อะไรมีฮอกปะตาเหี่ยวมีฮอกโอ้เรียกชื่อผิด <laughs> ดำๆเหมือนกันโอ้ นะครับ แล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะเป็น dungeon เนี่ยนะครับ จะมี dungeon ของ map เนี้ยโดยเฉพาะแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ลงเหมือนกันนะ ก็เลยไม่มั่นใจนะครับว่า ด่าน dungeon ของดันเนี้ยเป็นยังไงนะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันมี dungeon ของมันเองนะครับเขาเพิ่งสร้างมาใหม่ล่าสุดนะครับผม ส่วนโค้ดนะครับ โค้ดมาใหม่ล่าสุดเนี่ย ตอนนี้ก็คือโค้ดนี้นะครับผมนี่โค้ดนี้นะ Ether นะครับผม น่าจะใช่ น่าจะอ่านไม่ผิดนะครับ ก็คือโค้ดตัวนี้นะครับ ก็จะได้ของทั้งหมด 3 อย่างนะครับ ก็คือได้ตั๋วนะครับ น่าจะผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 80 ตั๋วนะครับ 80 ตั๋วนะครับ แล้วก็ได้อะไรอีกไม่รู้อีกหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็ได้ potion นะครับ น่าจะเป็นเพชรมั้งนะครับ น่าจะเป็นเพชรมั้งผมก็ไม่มั่นใจนะ แล้วก็ potion อีกอย่างละ 4 นะครับ ก็คือจะมี อันนี้นะครับเป็น Shadow นะครับ Shadow Potion 4 อันนะครับ แล้วก็ EXP 4 นะครับ แล้วก็จะเป็นบวกเงินอีก 4 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน อีกอันนึงเนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจนะว่ามันได้อะไรบ้างนะครับ อีกอันนึงมันบอกว่าเป็นแบบฝุ่นละอองอะผมก็งงว่าคืออะไรเหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้แหละครับ น่าจะเป็นตัวเนี้ย น่าจะเป็นตัวนี้นะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามันก็แต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออันไหนนะที่มันให้อ่ะ ที่เป็นแบบระดับไหนอะนะครับ ที่มันให้หรือว่ามันให้ทั้ง3เลยหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าผมก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกันนะว่าตัวไหนมันเพิ่มขึ้นมาบ้างตัวไหนมันลดนะครับ มันแค่บอกว่า เป็นผง แต่ว่าไม่ได้บอกว่าเป็นผงของอะไรนะครับ <laughs> ก็แปลกๆดีเหมือนกันนะทุกคน <laughs> นี่ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับไอ้นี่นะครับ อัปเดตนะครับ ซึ่งมันจะมีอัปเดต อีกนิดหน่อยอัปเดตเรียกว่าอัปเดตย่อยละกันนะครับ เป็นแบบ Quick Pass นั่นเองนะครับ ก็คือมันจะมีพวกเกี่ยวกับ Combat แล้วก็ Movement ต่างๆนะครับ ที่เปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นอยู่ขวามือนะทุกคน ก็คือจากที่ผมอ่านเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่า Auto Attack เนี่ยปกตินะครับ cooldown จะอยู่ที่ 1 วิใช่ไหม ตอนนี้ก็จะไวขึ้นนะครับ เป็น 0.75 วินั่นเองนะครับผม ส่วน Shadow Ability นะครับ ก็คือไอ ulti มันใช่ไหมนะครับ ก็ Auto Attack อะไร Cycle Time by 0.5 อะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจอันนี้เหมือนกันนะครับ ว่าคือมันแรงขึ้นหรือยังไงไม่มั่นใจนะครับ อันนี้ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นplayer speed นะครับ อันเนี้ยคือ ในความหมายที่ผมเข้าใจเนี่ยก็คือว่าเขาบอกว่าการ dash ของเราเนี่ยนะครับ มันจะเร็วขึ้นหรือมันจะไกลขึ้นนะครับ ตามการเราอัพนะครับ การที่เราอัพความเร็วตรงเนี้ยนะครับเนี่ยความเร็ว ผู้เล่นเนี่ยนะครับ ที่เราอัพตรงเนี้ยนะครับ ในสถิติตรงเลเวลเราอะนะครับ มันจะขึ้นตรงเนี้ย ถ้ายิ่งเราวิ่งเร็วเท่าไหร่นะครับ การที่เราจะ dash เนี่ยมันก็จะยิ่งไกลเท่านั้นนี่คือเหมือนแบบอ่ะผมมา standard เลยนะครับ เพราะผมไม่มีเลยถูกปะ ไม่มีเลยนะครับ เป็น standard แต่ว่าถ้าคนที่แบบอัพเป็นสักเวล100ก็ได้สมมตินะ ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันตันที่เวลเท่าไหร่นะครับ หรือว่าตันที่กี่ point นะครับ แต่ว่าสมมุติว่าผมเอาสัก100ก็ได้นะครับ เอาสัก100เนี่ย นะครับ มันก็ทำให้ผม dash ได้ไวขึ้น แล้วก็เดินได้ไวขึ้นเช่นกันนะเห็นปะไวขึ้นไหมไม่รู้เหมือนกันเพราะมัน2% 2% อะแล้วค่ารีนี่แบบน่าจะแพงเอาเรื่องเท่าไหร่79เฮ้อ เลือดออกแล้วนะครับ เลือดออกจากปากเลยนะ <laughs> เอาเรื่องนะครับ คิดดีๆก่อนอัพนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ การอัพอันเนี้ยสำหรับผมนะณ patch ปัจจุบันนะ คือมันรีได้เรื่อยๆใช่ไหมนะครับ แต่สำหรับผมอะผมคิดว่า patch ปัจจุบันเนี่ย มันสมควรที่จะอัพอันตัวนี้นะครับ ความสามารถของอาวุธเนี่ย ก็คือมันจะเพิ่ม boost พวก damage ของอาวุธ 0.5% นะครับ ต่อเลเวลใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าอันเนี้ยสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับ แต่ผมว่าณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจะคุ้มที่สุดเนี่ยนะครับ ก็ต้องเป็นอันนี้นะครับ ต้องเป็นอันนี้เท่านั้นนะทุกคน เพราะว่าตอนเนี้ยมันเป็น patch ที่ เงาอ่ะมันเก่งกว่านะครับ เอ้ยไม่ใช่อาวุธเก่งกว่าเงาเยอะมากๆนะครับ อย่างอาวุธของผมก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเลย อาวุธของผมเงาผมเนี่ยเก่งสุดคือตัวนี้ใช่ไหม นะครับ ตัวนี้ตัวไอของไอ ลักกี้นะครับดาลักกี้นะครับ คิงไอ Lucky Kingdom เลยนั่นนะครับ ก็อยู่ที่ 13 QA นะครับ แต่ดูดาบผมดิทุกคน ดาบผมอยู่ที่ 6.59 QI นะครับ ขนาดมันเป็นแค่ rank A นะครับ แล้วก็ sharp อยู่ที่ sharp 8นะครับอันมัน max ที่ sharp ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันแรงกว่านี้ได้อีกนะครับ ถ้ามีแบบว่า ได้ cri หรือว่าได้ไฟได้อะไรเงี้ยก็จะแรงกว่านี้อีก แต่นี่คือแบบแค่มี sharp 8ก็คือแรงขนาดนี้แล้วนะครับ พอถ้าฟันจริงเนี่ยประมาณตีสักว่าคูณ3ไปแล้วกันนะครับ จะได้อยู่ที่ประมาณ18ถึง20อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งผมบอกเลยโคตรแรง อย่างตีบอสตัวเนี้ยผมลองตีให้ดูแล้วกันนะครับ ตีบอสตัวเนี้ยตีไม่กี่ทีก็ตายแล้วนะครับ ลองตีให้1 2 3 4 5 6 7เห็นปะ7ทีเองอะ ง่ายปะ ง่ายเหมือนปอกกล้วยนะครับ คือง่ายมาก ยิ่งตีตัวเขาเนี่ยยิ่งง่ายนะทุกคน เนี่ยฟันทีเดียวโชว์เดียวร่วงเลยนะครับ ผมก็เลยมองว่าถ้า patch เนี่ยมันยังอัพเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ มันก็ ทำให้ เราเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องไปโฟกัสกับเงาเยอะขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าอย่าง ถ้าเป็นเงาพวก rank ตัวนี้ก็ได้ผมเอาเป็นเบลูไอตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวใหม่นะ ผมได้มาครับ ตัวนี้ก็ได้นะเป็น rank N นี่ก็ได้นะครับ rank N นะ เวลตันนะครับอยู่มันยังอยู่แค่ตรงนี้เองนะทุกคนเนี่ยแค่325นะ แต่ว่าอย่าลืมว่าถ้าเราได้ rank N มานะครับ มันมีทั้งหมดมันใส่ได้ทั้งหมด9ตัว ผมยังได้แค่7ตัวนะ แต่ว่าถ้ามีคนที่ใส่ได้9ตัวเนี่ย ก็คือมีกิลมีอะไรเงี้ยนะครับ ใส่ได้9ตัว ก็บอกเลยว่าโคตรจะโหดนะครับ เพราะว่ามันรวมๆกันมันโหดกว่าดาบเราอีกนะ แต่ rank N มันหาไม่ได้ไง มันหาได้แต่ซงจินอู ก็ต้องรอนะครับว่า patch เมื่อไหร่ patch ที่แบบ rank N จะเข้านะครับ ซึ่งตอนเนี้ยมากสุดมันได้แค่ rank G นะครับ ซึ่ง rank G ที่ผมเคยได้ก็จะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ซึ่งก็ตามสภาพนะครับ แต่ว่าถ้าเราได้ ZX เนี่ยไอตัวเนี้ยก็น่าจะโหดกว่านี้นะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ คิดว่าอย่างนั้น อย่างไอตัวนี้ถ้าเป็นแบบ G Not นะครับ ก็ยังเป็น 24 QA นะครับ คิดว่าถ้าเป็นบอสก็น่าจะโหดกว่านี้ ประมาณนี้นะคน ก็ใครชอบคลิปนี้ถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ